วันนี้นะคะแฟนก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่นั่นเอง
แล้วเราก็คือด้วยความที่ เขาบอกว่าลงท่านี้เลยครับอ่ามาตั้งแต่ต้นคลองเลยจ้า
ไม่รู้ ตอนขากลับฝนตก คุณพระ คลิปทรหดเริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แฟนก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็เพิ่งลงเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้านขนมจีนที่ชื่อว่าขนมจีนโกจอยนะคะ จริงๆแล้วแฟนก็ศึกษาพวกร้านอาหารต่างๆ แล้วก็สถานที่เที่ยวต่างๆเนี่ยมากมายมาเยอะมากๆ เพราะว่าแบบเราไม่อยากมาหามาคอยหาเอาหน้างานนะเนาะ แล้วก็เลยเตรียมตัวมาก่อนว่าเออเรามากระบี่ครั้งเนี้ยเราจะไปที่ไหนบ้าง ซึ่งเรามาทั้งหมดประมาณสี่วันนะคะ มาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ห้า แล้วก็เป็นช่วงที่เรียกว่าไงอะการจะหมด season การดำน้ำแล้วนะคะทุกคน ก็เลยแบบรีบมาก่อน แล้วก็อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่มาเที่ยวกระบี่ด้วย โดยที่ว่าแฟงเนี่ยมาทำงานเป็นดีเจที่นี่นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นร้านขนมจีนที่เราเลือกกินเป็นมื้อแรกตั้งแต่เราลงเครื่องมานะคะ ซึ่งเขามีรีวิวเยอะมากๆทุกคนดู นี่คือขนมจีน ดูทุกคน
มีทุกน้ำยา
สุดๆ ซึ่งร้านเขาก็จะเปิดตั้งแต่ประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ และเรา plan ไว้ว่าวันแรกอะตั้งแต่ลงเครื่องมาเราจะมากินร้านขนมจีนก็คือร้านนี้นะคะ ร้านขนมจีนโกจอย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวที่สระมรกตกัน แล้วหลังจากนั้นตอนช่วงเย็นเราก็จะไปกินอาหารซีฟู้ดที่อ่าวนางกันนะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยแฟงดูรีวิวมาเรียบร้อยหมดแล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าแฟงตื่นเต้นสุดคือเป็นไปเที่ยวสระมรกตเพราะว่าน้ำมาสวยมากทุกคน แล้วเดี๋ยวแปะเล็บตรงนี้ตุ๊บ คือสระมรกตสวยมากทุกคน แบบเห็นครั้งแรกแล้วแบบเอ้ยฉันต้องไปที่นี่ให้ได้ วันแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปกินขนมจีนกันก่อนเลย นะคะทุกคน กรอบ โอ้ย ร้อน สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ แฟนกินน้องไก่ทอดหาดใหญ่สุดกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาที่สระมรกตค่ะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าโชคดีมาก เพราะว่าตอนที่เรามานะคะไม่ค่อยร้อนมาก จริงๆแอบตื่นเต้น เพราะว่าเหมือนกับว่าที่นี่อ่ะมันค่อนข้างดัง แล้วก็มีต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะ นี่มีของขายด้วย มีของขายด้วย อุ้ยมีกางเกงขายด้วยทุกคนน่ารักมาก กางเกงแบบไปทะเลสุดๆ เกงละห้าสิบบาท ยังไงพี่เฟิร์นละไมกางเกงละห้าสิบบาท
อะไร ไม่จริงๆก็แบบ <laughs> ถ้าซื้อกรุงเทพอะ <laughs> ไม่ถึงร้อยห้าสิบแต่ว่าแบบ
ใช่เปล่า แต่ไม่เจอทรงนี้นะ
ถ้าสมมติ
มึงกดอะไรกูป่ะถามจริง
ไม่ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าอยู่กรุงเทพอะก็คือเราก็ไม่อยากซื้อไงเราก็อยากจะซื้อเราก็อยากจะช้อปปิ้งตามสถานที่ท่องเที่ยวไง
ตอนเรามาเล่นน้ำตก จริงๆฉันอยากได้นะ
อ่ะก็ซื้อก็พู
อยากได้กางเกงอันนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อกางเกงตัวนี้นะคะ เอาไว้ใส่เป็นบิกินี่ ไม่มีเสื้อ ไม่มีคลุมกางเกง ก็ได้มาแล้วนะคะ ซื้อกางเกงอันนี้หนึ่งตัว เอาไว้ไปเล่นน้ำตก จ่ายเงินก่อน เรียบร้อยค่ะ ยังไม่ได้เข้าไปในน้ำตกเลย ไปกันเถอะ Let's go นี่ Foreigner two hundred เจไปคนไทย และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาที่ด้านในของช่วงสระมรกตแล้วก็จะเป็นเป็นป่าหมดเลย ฮัลโหล เอ้ย เอ้ย บายบาย ทุกคนเรามาถึงสระแล้ว น้ำใสโคตร ดูดิ น้ำใสโคตร สวยจริง พร้อมเล่นยังพี่เฟิร์น
พร้อมแล้วจริงๆมันมีอีกที่หนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
แต่วันนี้เราโชคดีนะ เรามาแบบว่าคนน้อยอ่ะ
อืมแต่ก็ร้อนพอใช้ได้เลยตอนนี้ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วนี่ร้อนพอใช้ได้เลยอันนี้
อืม สุดๆ ร้อนแบบสุดๆ และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสระผุดแล้วทุกคน สวยมาก สวยมาก แต่ว่าตรงนี้เขาห้ามเล่นน้ำนะทุกคน เขาให้ถ่ายรูปได้อย่างเดียว เดี๋ยวแฟนขออนุญาตถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำข้างล่างแล้ว เมื่อกี้อาจจะลงเล่นน้ำแล้ว แต่ว่าเจอเรียกว่าเอ่อทัวร์อินเดีย เป็นทัวร์อินเดียแบบเจียวจ้าวเลย แล้วเฟิร์นก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไม่อยากจะลงเล่นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวลงไปดูอีกทีนึงว่าทัวร์อินเดียจะยังอยู่ไหม
สักพักทัวร์อินเดียไปทัวร์จีนมา
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดเป็นบิกินี่พร้อมลงสระมรกตแล้ว แล้วทุกคนดูสระมรกตคนเยอะมากนึกว่าสระว่ายน้ำรวม จากที่เราลงสระเมื่อกี้นะคะโหดูทุกคนคนเยอะมากแล้วมาวันนี้นะคะ เป็นแช่เท้าแทน ใดๆคือทุกคนตอนขากลับฝนตก คุณพระ ทริปทรหดเริ่มต้นขึ้นแล้วฝนตกแบบจริงจังแบบว่าเปียกค่ะตอนนี้คือเดินแบบเปียกทุกคน สุดเลย สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรานะคะฝากฝนมาแล้วก็ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วที่โรงแรมโคซี่นั่นเองซึ่งโรงแรมสวยมากนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ แฟนหิวมากก็เลยมาหาอะไรกินที่ร้านข้างๆโรงแรมโคซี่ก่อนนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเจอแปลกมาก เพราะว่าเจอแบบน้องเมนูโรตี แต่ว่าเป็นโรตีที่ใส่หอมใหญ่กับมะเขือเทศ ถ้าเธอไม่เคยกินโรตีที่ใส่มะมะเขือเทศกับหอมใหญ่ แล้วก็มีโรตีแบบใส่ไข่ใส่หอมใหญ่แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ก็คิดอยู่ว่าเออจะลองสั่งมากินดูไหมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรออาหารมาก่อน ทุกคนโรตีมาแล้วที่แฟนสั่งเป็นโรตีมะเขือเทศ แล้วก็หัวหอมชีส คือดูจากตัวโรตีแล้วแกมันดูกรอบแบบ สุดๆเหมือนโรตีทิชชู่ชิมก่อนแบบธรรมดา แต่แป้งบาง ถ้าใครเคยกินโรตีทิชชู่แบบโรตีอะพักอะประมาณนั้นแต่ว่าเป็นแบบเหมือนเรากินสลัดอะ แต่เรากินเป็นโรตีงงปะ อร่อยทุกคนเยี่ยม และนี่ก็คือที่เรากินอาหารเสร็จเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารอร่อยมากรู้สึกประทับใจแบบว่าสุดยอด แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อ แล้วก็ไปซื้อทัวร์ที่จะไปเที่ยวดำน้ำในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปกินอาหารตอนเย็นต่อเป็นอาหารซีฟู้ดอย่างนะ หลังจากที่เราได้ทำการกินข้าวเมื่อตอนกลางวันไปแล้วนะทุกคน แล้วก็เราก็ซื้อทัวร์ไปประมาณแบบคนละพันมั้ง
ก็แบบแต่เป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วมาก ไม่รู้ว่ามันถูกหรือแพงนะ แต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันก็โอเค เป็นราคาที่รับได้
ใช่
ที่เรามากินข้าวที่ชื่อว่าร้านวังทรายซีฟู้ด
ใช่ อันนี้เราก็ดูรีวิวมาจากในแบบ
TikTok เหมือนเดิม <laughs> อ่ะเดี๋ยวสั่งเลย
เดี๋ยวเรานั่งกินกันดีกว่า นี่นะคะมาแล้วอย่างแรกยำทะเลมะเขือเผา ใบเหลียงผัดไข่เวอร์แต่ได้คือดูน้องกุ้ง ตัวโคตรใหญ่ทุกคน
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตัวเท่าหน้า ตัวเท่าหน้าแฟนเลย
กุ้งตัวใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาในวันที่สองแล้ว สีชมพูแบบสีชมพูเวอร์ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ซื้อทัวร์มาคนละ หนึ่งพัน บาท ก็จะมีแบบต่างชาติมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ วันนี้ทัวร์ทั้งหมดเจ็ดเกาะจ้าจุกๆและนี่ก็คือ outfit ของใบเฟิร์น
นี่ ก็คือเป็นชุดเดิม
และนี่ก็คือชุดที่แฟงใส่มานะคะ จริงๆก็คือด้านในอ่ะมันจะเป็นบิกินี่ทุกคน แต่ว่าเราด้วยความที่เราจะถ่ายรูปก่อน ซึ่งตอนนี้กำลังรอ น่าจะรอเรือมาอยู่ ไปเจอกันที่เกาะ ตอนนี้นะคะ ก็จอดเรือเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้มาเล่นน้ำที่ปิลิลากูนี่ ก็เลยแบบนี้เขาจะให้ลงเล่นน้ำประมาณ สามสิบ นาที แต่ว่าเราจะยังไม่ลงเล่น เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันเปียกหน้ามันก็จะแบบหน้ามันจะไม่สวย หลังจากที่เขาปล่อยให้ว่ายน้ำสักพักหนึ่งนะคะ เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือฝนกำลังจะตก ไม่รู้จะรอดไหม และตอนนี้เราก็ถึงอ่าวมายาแล้ว อันนี้คือ อันนี้ก็คือในแปะเล็บในรูปกับความเป็นจริงคนเยอะมากทุกคน แต่ว่าก็สวยจริงนะ เรียบร้อยแล้วชุดนี้ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อน และตอนนี้เราก็วาร์ปนะคะ จากที่เล่นน้ำทะเลเสร็จเมื่อวานค่อนข้างเหนื่อยมาก แล้วก็เลยย้ายมากินติ่มซำที่ราชรสกระบี่ ร้านนี้เป็นร้านที่โด่งดังในกระบี่เช่นกัน นี่เลย โอ้โห เน้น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  ตอนนี้นะคะเราก็ถัดมาอีกด้านด้านหนึ่งก็เป็นอันนี้เนาะอันนี้คือเขาบอกว่าอันนี้เป็น signature ของร้าน ก็ลองสั่งไปแล้วอันหนึ่งแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาปูด้วย แต่ว่าแฟงอะสั่งไปเยอะมากติ่มซำสั่งไปเยอะมากก็เลยเอาแค่นี้ก่อน คือน้องหอยจ๋อซึ่งหายไปแล้วเพราะว่าพี่เฟิร์นกินไปแล้วค่ะ ดูไม่รอถ่ายเลย เอาล่ะพี่เฟิร์นบอกว่าชิ้นใหญ่มาก อ๋ออ๋อ มาแล้วทุกคน อ๋อ และตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วต้องขอบคุณพี่เจ้าของร้านมากเลยนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยติ่มซำอร่อยมากทุกคนเอาจริงๆเพื่อนที่มาจากสิงคโปร์นะบอกว่าสามารถสู้ติ่มซำที่สิงคโปร์ได้เออคิดดู ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับร้านราชรสติ่มซำนะคะ มากินกันเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าร้านเนี้ยถือว่าเอาจริงๆเขาบอกว่าดูในรีวิวนะแฟนดูจากรีวิวแล้วก็เลยมาที่นี่เขาบอกว่าร้านเนี้ยติดอันดับแบบที่ควรมากินในกระบี่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปคลองหลุดต่อ หลังจากที่เรากินติ่มซำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาพายเรือคายักกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คลองหลูดคายักกิ้งแล้ว นี่นี่นะคะ เขาบอกว่าพายเรือไม่จำกัดเวลา สามารถพายวันนี้แล้วกลับพรุ่งนี้ได้เลย <laughs> เราต้องนอนค้างที่นี่นะคะอุ้ยมีลา มีลา เฮ้ย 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 ตอนนี้เราอยู่ที่คลองรูแล้วนะคะทุกคน เย้ แต่ว่าทุกคนจะให้ดูอะไร ร้อนมาก โชคดีที่ว่าเรามีคนพายเรือให้นะคะเราไม่ต้องพายเอง เราแค่ถือร่มก็พอ <laughs> คนดูสวยมาก ดูวิว แล้วเวลาตอนเนี้ยคือเก้าโมงร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดูวิวกันเป็นไง แต่น้ำใสจริงๆทุกคนเห็นปลาเลยอะ สวยมาก เราก็ขับมาถึงด้านในแล้วทุกคน เราขับมาถึงด้านในแล้วแยกเหนื่อยไหม
ไม่รู้ไม่รู้ก็แล้วแต่
โอ้ ขับมาแบบตอนแรกใน TikTok แม่งไม่ใกล้เลยเว้ย
เปียกนะไม่ใช่น้ำในคลองนะ
<laughs> ขับแบบขี่มาโคตรไกลโห Let's go หลังจากที่เมื่อกี้เราถ่ายรูปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ว่ายกลับค่ะทุกคน นี่นะคะว่ายอย่างนี้เลยว่ายกลับ โดยการที่เราผูกเรือกันแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมสามคีมาก
ลงน้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามแปดชิงแชมป์ประเทศไทยห้าสามปีนี้ไทยดีไม่อยู่เพื่อเป็นการพายชิงที่สามเหลือ
ชนอีกแล้วนะทุกคน เราน่าจะกลับไม่ถึงวันเนี้ย พี่เฟิร์นไปไหนก็ไม่รู้แฟนแฟนเรานั่งกันอยู่ข้างหลังผู้ชายพายสองคนข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยเปลี่ยนได้เดี๋ยวให้ให้ลงไปอ่ะเปลี่ยนที่กันมีการเปลี่ยนที่เกิดขึ้นไป เย้ let's go อยากเอาพายเรือพายเรือยาว
นี่ผู้ชายเขาก็พายกันไปเขาพายกันเร็วมากเลยอะ
แต่ตอนนี้อากาศดีนะ
เอออันนี้คือโอเค
แต่จริงๆถ้าฝนตกแบบอากาศกำลังโอเคถือว่าโชคดี
อ่า
ตอนขากลับเพราะตอนมานี่คือแบบเปรี้ยงมากแล้วเหนื่อย
อืม
น้ำใสมากทุกคนดูดิ น้ำน้ำใสแบบ
ใสโคตร
ดูดิวิขนาดถ่ายผ่านเลนส์ยังเห็นเลยอะ
เห็นเป็นดอกบัวเลยเนาะ
อืม เห็น
เนี่ยถ้าถ้าสมมติว่าถ้าอากาศดีอ่ะก็จะพายได้ด้วย
ใช่ แล้วเราไอ้จริงเราถือว่ามาถึงคลองลูดแล้วนะ เพราะว่ามาตั้งแต่แบบต้นคลองของจริง คือบางคนอาจจะ เออบางคนอาจจริงๆอะทุกคนถ้าใครไม่รู้นะคลองหลูด เออ ถ้ามาคลองหลูดอะมันจะมีหลายท่า มีตั้งแต่ท่าแรกสุดจนไปถึงท่าที่สามารถเข้ามาเล่นน้ำได้ตรงที่แฟนมาเล่นน้ำ
แล้วเราก็คือด้วยความที่เขาบอกว่าลงท่านี้เลยครับอ่ามาตั้งแต่ต้นคลองเลยจ้า
ไม่รู้ ท่าแรกสุดของคลองหลูด
แล้วคือพายไกล
แล้วพายเรือไกลมาก
เราสามารถไปถึงจุดที่เล่นน้ำได้เลยคือสามารถขับรถไปถึงจุดนู้นได้เลยแต่ว่าเรา
ใช่ ใช่ไม่รู้
เราไม่รู้เราก็พายแต่จุดแรกเลย
Okay. Okay. Yeah.
และร้อน
อ่ะเขาก็พายกันเพียบเลย
ใช่อะแต่เอาจริงๆคืออากาศดีนะวันเนี้ย
อุ๊ยตรงนี้สวยอะน้องแฟงถ่ายให้เขาดู
เออสวยสวยทุกคนประมาณนี้นะคะคลองหลูด ถ้าใครมากระบี่ก็อยากให้แวะมานะคะ เพราะว่านอกจากกระบี่เขาจะมีพวกแบบทะลงทะเลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแบบ
วิวเลยเออน้ำ
น้ำผุดอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เยอะแยะมากมาย
บ๊ายบาย และหลังจากที่เราไปว่ายน้ำที่คลองหลูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอาแฟงก็มากินอาหารที่ร้านอาหารชื่อว่าเรือนทิพย์นะคะทุกคน และใดๆคือ น้ำสีสวยมากโอ้ดูดิ อันนี้ว่าแฟงสั่งเป็นเสาวรสปั่นนะคะทุกคนหวานน้อย น่ากินมาก แล้วแฟงเดาว่าคลองที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็น
อันเนี้ย
คลองเดียวที่แฟงเล่น
มันไหลมาจากคลองหลูดอ่ะมันไหลมาอยู่นี่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเราอยู่คลองหลูดอ่ะแล้วเราไม่ไม่หยุดตรงท่าเรือเราพายมาเรื่อยๆก็มากินตรงนี้ได้
อ๋อ อ๋อ โหทางถึงตรงนี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อ จริงๆก็คือเราสามารถมาเล่นน้ำตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็มีปลาเหมือนกันนะคะทุกคน อาหารน่ากินมาก และอันนี้คือน้องยำ และอันนี้เรียกว่าหอยทับตีน แกงหอยขม กิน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  ตอนนี้นะคะเราก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ตอนแรกเอ่อเราเลือกที่จะเล่น เอ ที วี ที่อยู่ใกล้ที่พัก แต่ว่าที่เนี้ยพอขับไปถึง คือแฟนดูใน Google Review เลย พอขับไปถึงก็คือที่นั่นน่ะถูกปิดไปประมาณสามปีแล้วทุกคน แล้วเราก็เลยแบบว่าต้องเปลี่ยนที่ เพราะว่าเออมันมันปิดไปสามปีแล้วไง แล้วก็เลยเออลองหาอีกที่หนึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็อยู่ใกล้ๆไม่ไกลมาก เป็นเป็นเล่ม zipline เหมือนกัน ชื่อ zipline ว่า Tie Up Zipline ซึ่ง zipline อันเนี้ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็แวะมาเล่นได้ แล้วก็มันมีทั้งหมด หก ฐานใช้เวลาเล่น ถ้าแบบเร็วๆเลยก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าน่าจะแบบ adventure อยู่ เตรียมพร้อมทั้งหมดประมาณชั่วโมงครึ่ง ดีนะแพรกล้อง GoPro มาด้วยแต่ว่าไม่ได้เอาถ่านมา แต่ว่าน่าจะได้อยู่ พี่
พร้อมไหมพี่
ไป อ๋อใส่ถุงมือด้วย
ครับผมมันต้องถ้าเกิดมือไปมันจะร้อนร้อน
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้มือช่วยได้เยอะครับผมมือขวาไปครับผมแค่แตะเฉย
แล้วก็จับตรงนี้
Ready one two three go.
อ๋อโอเค อ่าได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วนะ
One สองสามไป
อืม เฮ้ยตรงแล้ว
พร้อมไหมพี่
โอเค
หนึ่ง
โปร
โปร
โปร แล้วมันต้องเล่นสักสองสามครั้งถึงจะรู้จังหวะ ไกลมากทุกคน
One two three go.
โอ้ โห เฮ้
ยืน
และ
ยืนข้างบน
ยังไม่ถึงอ่ะ ยังไม่ถึงอ่ะ
One two three go.
เอ้ยเกือบไม่ถึง <laughs> และนี่นะคะ เราก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าแฟนนะคะ เพราะว่าแฟนเอากล้อง GoPro ติดหมวกทั้งหมดเราเล่นไปทั้งหมดเราเริ่มเล่นตอนกี่โมงนะคะ
ตอนสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงนิดๆสิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายโมงก็ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่นะ
อืมก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าสนุกนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวมันมันจะมีแบบว่าโรยโรยตัวจากผาประมาณห้าสิบเมตรด้วย
ใช่สนุก
แต่ว่าเออหกสิบเมตร แต่ว่าแฟงอ่ะน่าจะไม่ทันเพราะว่าต้องกลับไปสนามบินก่อนทริปกระบี่ประมาณนี้นะคะ ถือว่าสนุกมากๆอืม และและตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วมารับของที่สนามบินสุวรรณภูมินะอ่ะขอสรุปหน่อยดีกว่าว่าในบรรดาทริปทั้งหมดนะแล้วแฟนชอบเสือแฟนชอบการพายเรือคายักที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าคลองหลูดน้ำใสมากแล้วก็น้ำสะอาดมีให้อาหารปลามีกิจกรรมนู่นนั่นนี่จริงๆก็แฟงพายตั้งแต่ต้นน้ำจนไปถึงปลายน้ำเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นกิจกรรมที่ได้ทำดีก็คือชอบการพายเรือคายักที่คลองหลูดที่สุดแต่ว่าส่วนที่ไม่ชอบที่สุดแฟงไม่ชอบการนั่งเรือที่ไปเที่ยวทริปบนเรือกับบรรดาแบบว่าชาวต่างชาติอะไรเงี้ยแฟงรู้สึกว่ามันดูเป็นดมหลบทัวร์เกินไปมันดูแบบว่าเหมือนเอาเหมือนเอาเท้าไปเหยียบอะเอาเท้าไปเหยียบเกาะแล้วก็แล้วก็จบแล้ว
เออใช่ เพราะว่ามันไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นไง
เออ
มันต้องเหมาเรือไปแต่ว่าเราก็ซื้อทัวร์ไปเพราะว่าคนเราน้อยสี่คนถ้าเหมามันก็ไม่คุ้มไงนึกออกไหมแต่ว่าครั้งหน้าก็อยากมาอีกเพราะว่ากระบี่หนึ่งคือค่าครองชีพดี
อืม
ราคาไม่ได้แพงมากแล้วก็ที่เที่ยวกิจกรรมอะไรเยอะอะไรเงี้ยเออ
ใช่ อาหารอร่อยมากด้วยเอาจริงๆมานี่เหมือนนี่มารู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นด้วยเพราะว่ากินอาหารอร่อยกินอาหารแบบทุกวันเป็นอาหารใต้อะไรเงี้ยชอบมาก
ใช่ อ่า
ถ้าเป็นอาหาร the best ที่สุดก็คือเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านเรือนทีเป็นเมนูยำที่เฟิร์นสั่งอ่ะมันจะเป็นยำผลไม้
อ่า ยำลองลองกองยำลองกองอร่อย
เออเป็นอร่อยมากทุกคนต้องไปลองกินนะคะ อันนี้คือ the best ที่สุดแล้วในอาหารบรรดาที่กินมาทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe FAKFANG ด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยFAKFANG กับพี่เฟิร์นจะไปทำที่ไหนไปทำอะไรเนี่ยก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ปากซิ่งมากเลย <laughs>